สวัสดีครับ วันนี้นักรบบ้านบ้าน จะมารีวิว ยางสิบแปดปีนะครับยางแก่ที่เบิกหน้าใหม่ไป ขายไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ระยะวันก็อยู่ที่ สิบสองมีดนะครับแต่เป็นเบิกหน้าใหม่ ได้ สามร้อยห้าสิบโลนะครับ แต่รอบนี้ ก็ดูแนวโน้มจะดีกว่าเดิมนะครับ ก็พามาอัปเดตจากที่เคยบอกว่าจะมาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ ยางสิบแปดปี ยางแก่นะครับรอบนี้ รอยกรีดนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจและผู้ที่ติดตาม เอฟ ซี นักรบบ้านๆ เราก็มาค้นหาศัตรูของเราเช่นเคยนะครับ เราคือนักรบ ศัตรูของเราก็คือการทำงานนะครับ ศัตรูวันนี้ก็คือ ร่องมีดหกสิบห้าก็ใช้สำหรับยางแก่เปลือกหนานะครับดูรอยกรีดนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาหาข้อมูลนะครับ ป่านี้ให้ลูกบ่าวกับคุณแม่เขานะครับ กรีด นะครับก็มีวันนี้พอดีหยุดป่านู้นนะครับกรีด สองจุดหนึ่ง ป่านู้นเป็นยางอ่อน ก็เลยมาช่วยป่านี้นะครับ ที่ห่างหายไป ก็วันนี้ก็แวะมาทักทายอัปเดตยางแก่ป่าสิบแปดปีนะครับ ที่หายไปก็ไม่ได้ไปไหนก็คือไปค้นหาศัตรู คือข้อมูลดีๆมาแบ่งปันผู้ที่เข้ามาหาข้อมูล เฒ่าแก่หรือผู้ที่คิดจะปลูก ยาง ก็จะได้มีข้อมูลนะครับ ป่านี้พัน พันห้าร้อยต้นได้จริงๆก็น่าจะประมาณพันสองพันสามนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นต้นเล็ก ก็ไม่เสมอเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องมีดนะครับ ดีกล้องมันตัดไปนะครับ ไม่บันทึก มีดร่องหกสิบห้า ถ้าคนไม่เข้าใจมือใหม่ก็ไปดูร่องมีดได้นะครับ ร่องมีด สี่สิบห้าใช้กับยางอ่อนนะครับ เปลือกบาง ร่องมีดหกสิบห้า ใช้กับยางแก่นี่นะครับยางแก่สิบแปดปีนะครับ ครับดูรอยกรีดไปด้วยก็ได้นะครับ นะครับรอยกรีดนะครับ ชุดนี้เป็นนักรบบ้านๆกรีดนะครับ แอดมินกรีดเองนะครับชุดนี้ นี่นะครับรอยกรีดดูได้นะครับ โน่นลูกบากเขาอารมณ์ดีนะครับ นี่นะครับถ้วยพันห้าร้อย ซีซี ได้อยู่ประมาณนี่ถ้วยนี้ก็ไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะครับ ได้ห้าร้อยซีซีนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็แนวโน้มดีขึ้นนะครับนี่ก็หกร้อยซีซี ตัวนี้ก็สี่ร้อยเองนะครับประมาณถ้วยลิตรครึ่ง นี่ก็ห้าร้อยนะครับ นี่ก็ห้าร้อยหกร้อยนะครับนี่ นะครับ รอยกรีดนะครับ ให้ไปเป็นแนวทาง สำหรับผู้ที่เข้ามาหาข้อมูลมือใหม่ เป็นผู้ที่ คิดที่จะลงทุนสวนยางนะครับ เราขอตัดวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปดูอีกมุมหนึ่ง เราก็จะต่อคลิปให้ดูนะครับ ยังไหลอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ยางชุดที่จะสวย นี่นะครับ เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง หกเจ็ดนิ้วนะครับ แต่ข้อมูลมาก็สิบแปดปีเหมือนกันนะครับ นี่เรามาเบิกหน้านะครับได้สองนิ้วนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หกมีดนะครับ นะครับกระถ้วยนี้ก็ เป็นร้อยลิตรแล้วก็เป็นร้อย ซีซีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ไม่เสมอเท่าไหร่นะครับแต่ยางชุดนี้จะ ดีกว่า ฝั่งนู้นมากนะครับฝั่งนู้นก็ข้อมูลมาสิบแปดปีแต่แก่กว่า นะครับอันนี้ก็บอกสิบแปดปี น่าจะไม่ถึงนะครับ อันนี้เรามาเบิกหน้าใหม่เลยนะครับรอยเขามาขูดไว้หน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เราไม่ใช้นะครับเราใช้นี่นะครับประมาณสองนิ้วนะครับ รอบแรกได้สามร้อยห้าสิบโล ประมาณสิบสองมีดนะครับนี่หกมีดนะครับนี่ ได้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับถ้วยลิตรครึ่งนะครับ ประมาณเก้าร้อยซีซีประมาณนี้นะครับ ท้ายคลิปนี้ ก็ฝาก ขอบคุณผู้ติดตามที่เป็นกำลังใจให้กับนักรบบ้านๆมาคอยหา ศัตรูคอยหาข้อมูล เพื่อจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ท้ายคลิปก็ขอให้มีความสุขในการหาข้อมูลในการทำงาน รบบ้านๆวันนี้ ก็อัปเดตป่ายางสิบแปดปี ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับนักรบบ้านๆสวัสดีครับ